สวัสดีค่ะเด็กๆ ขอโทษทีเนาะเมื่อวานไม่ได้อัดให้นะคะ เมื่อวานนี้ครูสอนหน้า102ถึงหน้า108หน้า102 103 104ไม่ได้ยากนะคะ แค่ให้นักเรียนนับนะคะ นับตัวเนี้ยว่า ในรูปนี้มีทั้งหมดกี่ลูกบาศก์หน่วยเนาะ ดูตัวอย่าง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 อันนี้ 11 นะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งคือนับ 1 2 3 4 5 6 ใช่ไหม อันนี้ก็ 1 2 3 1 2 3 ก็ 3 คูณ 3 เป็น 9 อันนี้ก็ 9 9 บวก 9 เป็น 18 แล้ว 18 19 20 21 นะคะ แบบนี้ พอนับได้ไหมคะ น่าจะได้เนาะ ลองดูแล้วเดี๋ยวค่อยมาเฉลยกันนะคะ หน้า102 103 104 นะ คราวนี้เหมือนเดิมนะคะ เมื่อกี้103ถึง102ถึง104 คราวนี้105 เป็นการแสดงวิธีการหาปริมาตรแล้วนะคะ การหาปริมาตรของรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก นี่มีสูตรคุณครูมีให้ เขียนเลยลูก เขียนไปนะคะ ใครไม่ทันกรุณาแคปหน้าจอเอาไว้เนาะ มีสูตรที่1 กว้างคูณยาวคูณสูง สูตรที่2 พื้นที่ฐานคูณสูง วิธีการ ดูนะ วิธีทำ <coughs> ปริมาตรนะคะ ปริมาตร ทรง สี่เหลี่ยม มุมฉาก เท่ากับ อันนี้ทำไมถึงต้องเป็นสูตรแรก เพราะว่าเขาให้กว้าง ยาว และสูงมานะคะ กว้าง 8 ยาว 10 สูง 4 หน่วยนะคะ เป็นลบคือลูกบาศก์ ซมเซนติเมตรนะคะ หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร ลูกคูณกันสิ อันนี้คูณกันได้ 80 80 คูณ 4 8 4 32 ก็จะได้ 320 ลูกบาศก์ เซนติเมตร ตอบแล้วค่ะ ง่ายไหม ง่ายมากเลยนะคะ 320 ลูกบาศก์ ลูกบาศก์เซนติเมตร นี่นะคะ ชึบ ข้อ2ลองทำเองเนาะ ไปดูข้อ3 อันนี้ข้อ3มันจะไม่ใช่หน่วยเซนติเมตรและหน่วยเป็นเมตรเห็นไหม แต่สูตรเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิม วิธีทำ ปริมาตร ทรง สี่เหลี่ยม มุมฉาก เท่ากับกว้าง คูณยาว คูณสูงนะคะ กว้าง 8 ยาว 14 สูง 5 ลบมนะคะ ลูกบาศก์เมตรนะคะ ลูกก็คูณกันมานะ ได้เท่าไหร่ เนาะ ตอบแล้ว เห็นไหม ง่ายมากๆเลย ลูกบาศก์เมตรนะคะ นี่เสร็จแล้ว ข้อ 3 กับข้อ 4 เป็นลูกบาศก์เมตรเหมือนกันนะคะ นักเรียนลองทำดูเนาะ เอาละ <coughs> เดี๋ยวครูจะอธิบายอีก2หน้าต่อไปนะคะ ตอนนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ